โอเค มาเอาจริงๆยังไม่ทันถึงหุ่นหรอกอยู่สร้างคนขับก็นานละ แรงมาก ทำไมถึงรู้ ว่าหนูน่าจะสร้างคนขับนาน <laughs> จะเห็นไหมเนี่ย หมุนตรงไหนวะ คลิกขวา อุ้ย เอา อันนี้คือมันปรับให้ใหญ่ขึ้นหรือมันปรับให้เล็กลง อ๋อ นี่ปรับให้ใหญ่ นี่ปรับให้เล็ก ประมาณนี้ละกัน ความสูง สะโพก รอบเอว <laughs> ทุกคนคะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่หนูชอบมาก ความสูงของสะโพกนะคะ เราต้องปรับให้มันดึงดังนิดนึง เออจังสีแน่ ขนาดอก โอ้นี่ไงขนาดอกมันอยู่นี่นี่หว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือความ ความกว้างของอก นี่แหละ นี่ <laughs> อันนี้แหละ ใช่เลย อันนี้ <laughs> อันนี้แหละ ใช่เลย นี่แหละ เออ นี่แหละ ใช่เลยชอบ ความสูงของอก หนูขึ้นเอา หนูชอบหน้าอกตึงๆ จริงจริงจริงว่าใหญ่ไปว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันใหญ่ไป ขอลดนิดนึง เออ ประมาณนี้กำลังพอดีกำลังสวย ขนาดสะโพกค่ะ โอ้ว้าว
Nice.
นี่มันสุดยอดจริง ความยาวของผมสอง อ่าตรงนี้ เอายาวไปเลย อันนี้ขึ้นนิดนึง อันนี้ขึ้นนิดนึง โอเค เรียบร้อยทุกคน หนูพร้อมแล้ว หนูพร้อมแล้ว จริงๆ หนูพร้อมแล้วนะเนี่ย
Congratulations, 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 congratulations.